คุณชอบแบบเชื่อฟัง โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับผม Vector ผมเป็นใคร ผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ของ YouTube นะครับ วันนี้ผมนั้นจะมาปล่อย leak ของ Plague Battleground นะครับ Plague Battleground คืออะไร เป็นเกมสานต่อของ Super Box Siege Defense นะครับ งั้นก็ถ้าคุณพร้อมแล้วก็ไปดูในตัวคลิปกันได้เลยนะครับ ผมเอาละตัวแรกเริ่มของเราก็คือ มนุษย์เงินเดือนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เพราะว่า dev เขาปล่อยแค่โมเดลมานะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ใส่เนคไทดำไม่ได้ใส่สูทเพราะว่าเขาอาจจะถอดสูทออก เป็นเผ่ามนุษย์นะครับ ต่อไปก็ leak ที่ 2 นะครับ ก็มนุษย์เงินเดือนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีหุ่นยนต์อยู่ข้างๆนะ นั่นเขาเป็นเผ่าหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งในเกมนี้มีอยู่ 3 เผ่านะครับ เผ่าแรกก็คือมนุษย์เผ่า 2 ก็คือหุ่นยนต์เผ่า 3 ก็คือซอมบี้นะครับ โอเค หุ่นยนต์ก็ช่วยเรานะครับ ไม่ใช่เป็นศัตรู เอาละต่อไปก็เปิดตัวเผ่าที่ 3 นั่นก็คือเผ่าซอมบี้นะครับ <laughs> หัวมันจะบิดๆหน่อยนะครับ หัวเหมือนโดนบี้มา เพราะว่ามันไม่มีสมองนะครับ นั่นแหละ เป็นศัตรูตัวหลักของเกมนี้นะครับศัตรูหลักนะครับ นั่นแหละ ต่อไปเปิดตัวละครอีก 2 ตัวเป็นพันธมิตรของเรานะครับ ตัวแรกชื่อว่าไซโคลนบอทเป็นเผ่าหุ่นยนต์นะครับ ต่อไปก็คนที่ 2 เป็นเผ่ามนุษย์ชื่อ Soldier Square นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าเขาเปิดให้เล่นใน Beta Tester ไหมครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแถมผมก็ไม่อยากถามแอดมินแล้วก็ dev คนอื่นด้วย เดี๋ยวผมโดนแบนอีกนั่นแหละ Leak ยังมีเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าเอาไว้เจอกันใน part 2นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่องผมแม่งกำลังจะตายแล้วนะครับ ขอร้องแล้วครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากเข้าร่วม Beta Tester ก็กดเข้า Discord ของกลุ่ม CII ได้นะครับ เป็นกลุ่มของ Plague Battlefield นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิด มันไม่ใช่ Battleground เด้อ